สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เสาร์วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 พี่น้อง ถ้ามา เบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง มาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้อง แต่ว่าเสาร์นี่ก็ยังเสาร์มืดอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังทันได้แจ้งคักเด้ เดี๋ยวพาลงเบิ่งเลาะเบิ่งงัวพี่น้อง ว่าราคางัวมื้อนี้เป็นจังได เบิ่งนำกันพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมืดอยู่เด้ เฮ็ดพอพันธุ์ได้เด้เนาะ จักบาทละได้หน่อยล่ะ จักบาทละเนาะ โอ้ 5,500เพิ่นว่าพี่น้อง ตัวเถิก เถิกน้อย บ่ให้ 2,500 ล่ะ โอ้พี่น้องเฮ็ดพอพันธุ์ได้เด้อโอ้หัวน้อยหลายเว้ยมื้อนี้จักบาทละนี่ 4,000บ่หรือ 3,000 โอ้ตัวนี้ 4,000
สองคนเอาคนละ 2,000
โอ้แบ่งกันคนละเครื่องโลดติ จักบาทละซ้ำนี่ 8,200 ราคามันพี่น้อง เออมีลูกบ่
มันสมบัติดอก
โอ้มันเป็นงัวเนื้อเนาะ
งาน
เป็นงัวเนื้อเพิ่นว่าประกันมันให้ อันแม่นี่เด้ซั่นเฮาบ่นี่ เฮามีตัวเดียวนี่เนาะ ตัวใดราคามัน
ตัวนึงจะให้ตัวนี้เปิดไป24,500
โอ้24มีงัวสาวเลี้ยงอยู่บ่งัวเลี้ยงบ่มีเนาะ
5,500ได้บ่
โอ้ยยัน24,500บ่ติ
แม่น
ราคางัวเนื้อพี่น้องราคาต่อรองเลยหอยยันเบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
860
8ต้องเกาะ
860
860
727
1727เด้อพี่น้องเด้อ7727เนาะ ผู้ใดอยากได้งัวไปอันเฮ็ดเนื้อเฮ็ดไข่ก็ได้เป็นการเป็นงานโทรมาเลยพี่น้องหอยยันอันต้นต้นไปพี่น้องเพิ่น ไปไปไป <laughs> ไม่ใครแย่งดอกเอา เมาโลดเวียดนามเท่าเก่าเท่าแปด แม่ลูกหอยลูกแดงครึ่งตัวนี้ไหม ลูกตัวแรกบ่บัง
ลูกตัวที่สองครับ ลูกไอ้ลูกบักซูเปอร์แมนบ่
ลูกซุปเปอร์แมนเพิ่นว่าพี่น้อง แม่มันนี่สูงร้อยเกือบ104เนาะ เท่าไหร่แม่ลูกนี่
30,000ครับ
โอ้30,000เพิ่นว่าพี่น้อง
นี่ว่าเนี่ยเขาเองก็มาเปลี่ยนเอาไม่อยาก
เพิ่นว่ามีงัวเนี่ยก็มาเปลี่ยนเอางัวเลี้ยงนี่พี่น้อง
เลี้ยงครับ
เพิ่นห้องไว้
เห็นพอพันธุ์อะไรอยู่นี่
ห้องไว้30,000เนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
962
962
2718
2718เด้อพี่น้องเด้อ
เราคนหน้าตาดี
เนาะน่าคือตีคือเก่าเพิ่นว่าแต่คนเรา
เราแล้วก็จะมาซื้อ
ผู้ใด
ซูเปอร์แมน
ลูกซุปเปอร์แมนบ่
ต้องไปหาซื้อว่ายากว่า
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาแม่สาวบ่
แม่สาวบ่เที่ยง
เอาว่าไหนว่าไหนเอา
กินคำขาดได้ไหมเจ๊เอ้ย
ว่าแม่ก็เว้าลูกก็เว้าเด้อ
เป็นแม่สาวบ่แม่มัน
เอางามกับที่ได้ตัวเดียวนี้
บ่ไหน จบแล้วก็บอกคนดูเนี่ย
แม่สาวน่ะจะสมมาแล้วเด้
แม่สาว สมเรียบร้อยแล้วจักบาทแล้วราคามัน
อย่าเว้าเรื่องสมดอกเอาตัวเดียวนี่โลดอันตัวไม่ท้องบ่ถามหา
คันคนบ่ได้เบิ่งเนี่ย
แก้วครบแก้วครบแล้ว
เท่าไหร่ก็รู้แต่เพิ่นเตี้ยเท่าไหร่มองจบ
20,000 เท่าไหร่ล่ะ
บ่แล้วผู้อยากเบิ่งก็อยากเบิ่งอยู่หนังนั่น
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เขากำลังเบิ่งอยู่
สิมาลี่ไว้บ่ได้ดิ
6,500
สอง
จบ สู้ได้ก็สู้
โอ้ 2,500
เอาพญาคำเดี๋ยวซอยกูทางเนาะแม่นบ่ล่ะ
รักได้ล่ะ โอ้
ผู้นี้เท่าไหร่
25,500นี่พี่น้อง
ผู้ที่ซื้อสุดๆเท่าไหร่
ชุดละไหม
เพิ่นว่า 22,500ว่าซั่น
อย่าถิ่มเงินหลายเสียดายอยู่หน่อยเด้อ เออ
นี่พี่น้องงามอยู่จะเลี้ยงอยู่ดิ
ผู้ถามเบิ่งกับผู้อื่นออกมาสิให้บ่
เพิ่นว่ามันสมแล้วว่าซั่นจักติดบ่ติดไปรุ่นเอา
โอ้ยห้างหลายกับบ่มีผู้ซื้อ
25,500พี่น้อง
สีกันนี่ล่ะ
ราคาเพิ่นห้องไว้
มาของพ่อครับเหมือน
เขาน้องชิมน้องชิม
บ่ มองขายมันสูสีมัน
ค่ากันเดือนละ เพิ่นให้5,000แล้วบ่
ถ้าเอาอยู่1,000
โอ้ยังอยู่กัน1,000บ่ เพิ่นให้5,000ล่ะให้25แล้วบ่ติ
นับก็ดีเอาให้มันได้ใจกูคน
เอาไปเพิ่นจับลงมาเอาบอกมาดีๆ
บ่เวียนเอาซอยกันอันนี้ก็ลูกอันนี้ก็
ยังค่ากันจักบาทล่ะ
เคยซื้อน้ำกันเอายับขึ้นใจกัน
เอาว่ามาดีๆนะมันจะ
นี่500ขายอยู่บ่
เอาแม่บ่ได้ซื้อน้ำตกโดนเลย
ได้ยินบ่
เนาะแต่ว่า ลุงก็บ่ได้มา
นี่
บ่ได้มาโดนคือกันแหละนอน
นี่ 500มาจะซื้อบ่
หนูก็บ่ได้มาโดนคือกันเลยติ
เอาเพิ่นจะได้26,500บ่
บ่ล่ะมีลงมาเดี๋ยวจะให้ไปขายน้ำแหน่คนก็เอา
กะแม่นอยู่ดอก
26,500
บ่วันจูงไปนี่ได้ร้อยเดียว
เพิ่นให้25แล้วแต่ว่าราคาเขาเจ้าห้อง26,500พี่น้อง เขาเจ้าต้องต่อกันอยู่
65ผู้สิเอาเนี่ยมี500ได้อยู่บ่เอา6,000
6,000
6,000สู้โลด
สู้โลดเรื่อง6,000เนาะมึงนี่แม่บักไงหนึ่ง
บ่ไรเจ้าจะขอเจ้า
เอา
เอาโลดเอาโลดให้เพิ่นขาย6,000นั่น
เจ้าคอยแล้วว่าสิเฮ้ย
เนาะ
ไม่เอา
เจ้าคอยแล้วได้ล่ะ
คุณอ่ะมันง้อมันง้อหน่อยไหมพี่น้องมันงามพร้อม เนาะซื้อไว้ไว้
ซื้อแม่ เอาบ่ซื้อ
ไปเสื้อดีล่ะ
บ่ซื้อซื้อ
ต่อซื้อคักๆเด้อ
บ่ซื้อพ่อใหญ่บัวซื้อได้ติ
ซื้อบ่ก็ได้ ซื้อบ่ก็ได้งัวตัวนี้
เนาะ เขาเจ้าสิเอากันอยู่ดอกพี่น้องเขาเจ้าต้องต่อรองได้แล้วนี่ เพิ่นว่าหมื่นกับ1,000พี่น้อง ราคาห้องเนาะ อันแม่ลูกเพิ่นซื้อหรือบ่แม่ลูกมัน แม่ลูกผู้เอาพี่ผู้เอาหรอบ่ ยังบ่ได้เอาบ่หลายไปเลยแม่ลูกมัน
แม่ลูก23ครับ
โอ้23,000พี่น้องคนยังต่อกันอยู่ มีเบอร์บ่เนาะเบอร์
080ครับ
080
77
77
4716
4716พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาไว้ๆดูพี่น้องนี่ เป็นงัวเนื้อเขาเจ้าก็ยังต่อกันอยู่หันซาบ่ทันเขาเจ้าเด้ โอ้14,500ลูกตัวแม่บ่ล่ะ โอ้ลูกเผือกพี่น้องเป็นงัวไทย งัวไทยบ้าน14,500ราคาห้องไว้พี่น้องต่อรองได้ มีเบอร์บ่ตา บ่มีเนาะ เพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เพื่อนพี่น้อง งัวเอฟอย่างดีเด้นี่ เลือดสูงอยู่ แต่ว่ามันอ้วนโพด สงสัยเขาเจ้าเอามาขายให้เวียด งัวแบบนี้น่าจะมีอะนะพี่น้อง งัวใหญ่ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นจดเอฟไปเด้อ ขามันมีอันนั้นอยู่ งัวเลือดร้อยอยู่ แต่ว่ามันมีเสือกอยู่จิ้มมันนี่พี่น้อง สายน้ำเกลือบ่ หน้ามดลูกจะออก เขาเจ้าหยิบไว้ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละปัญหาเรื่องงัวใหญ่ๆ กับปัญหาเรื่องมดลูกออก เพราะว่าเขาเจ้าหยิบ เห็นฮอยหยิบอยู่พี่น้อง เห็นบ่ สดมันได้อยู่จิ้มมันนะ ลูกจักตัวเหรอฮะ ลูกสามเนาะ แม่มันมานอีกบ่
ผมซื้ออยู่นี่ไหม
เนาะ อยู่ตลาดนี่เนาะ
ซื้ออยู่ตลาด
สูง 104 แม่มันเนาะ ราคาแม่ลูกนี่หลายปานใด
ซื้อเพิ่น 30,000
โอ้ ซื้อมาแล้ว 30,000 เนาะ เพิ่นซื้อมาแล้วพี่น้อง ทุนมัน 30,000 มีกำไรละขายเนาะ ผู้ใดสนใจก็ให้กำไรมาพี่น้อง เบอร์ติดต่อเบอร์
099
099
468
468
9132 ครับ
9132 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย ฮ้อยเซียนเพิ่นว่า แขนไป แขนไป ระวังตกรถเด้นั่น <laughs> ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้น โอ้ นี่เนาะ นี่บ่ลูกเพิ่น เอาลูกแม่ตัวเนาะ ลูกแม่อย่างดีพี่น้อง ลูกแรกเพิ่นบ่ ลูกแรกหรือลูกสอง โอ้ ลูกตัวที่สองพี่น้อง ลูกแม่อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวสอง แม่เพิ่นนี่สูงร้อยเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
แม่ความสูงของแม่นี่
ว่ามัน 104 พุ่นแหล้ว
104 เนาะ แต่ว่าลูกดูดนมมันอยากจ่อยจักหน่อยเนาะ เท่าใดราคาแม่ลูกนั่น
26
โอ้ 26,000 นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 26,000 นึงเด้ แม่กับลูกนี่ อันตัวแม่นางนี่เด้ซั่น
อันนี้ของข้าเจ้า
บ่แม่นของเฮาเนาะ มีตัวเดียวของเฮาเนาะ แม่ลูกโคมเดียว ของห้อยทองพี่น้อง 26,000 ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
231
231
4282
4282 พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกเด้อพี่น้อง ราคานี่เพิ่นฮ้องไว้ซื่อๆดอก
สีแดงจนแสบตา
นี่แม่แดงๆ นี่ลูกเพิ่นนี่ 26,000 พี่น้อง จักบาทละแม่นี่
แม่นี่ฮ้องไว้ 14,500
14,500 เป็นแม่นางพี่น้อง แม่สาว สูง 130 เกือบ 4 พุ่นละ นี่สูงอยู่ 13 บ่ติ เท่าไหร่ก็ราคา
14,500
โอ้ 14,500 บ่แม่น 13 เด้อ 14,500 อันแม่นี่เด้บัด
แม่นี่
โอ้ ทรงงามจังหน่อยเนาะ โอ้ 26 มันงามเนาะ ความสูงก็ร้อยเท่าไหร่ บ่ฮอด104หรอกเนาะหรือฮอดอยู่26แม่นั่นเด้บัดนี่แม่ยาวๆนั่น
แม่ยาว15
โอ้15,500นี่แม่ยาวว่ารถไฟพี่น้อง ราคาต่อรองได้อันแม่ลูกนี่เด้บัดนี่
แม่ลูกเปิดไว้32,000
โอ้แม่ลูกนี่32,000ลูกแรกบ่
ลูกสองเลย
ลูก โอ้นี่ลูกตัวแรกเพิ่นพี่น้องนี่หูคือกันนี่ลูกแรกกับแม่ อันนี้32,000เพิ่นห้องไว้ตัวต่อมานี่แม่หรือผู้ล่ะ
แม่คือกัน
แม่อีก นี่พี่น้อง
แม่คือกัน
104ความสูง ราคา32,000ราคาต่อได้เนาะ ของพอพินเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
082
082
837
837
4195
4195พี่น้องผู้ใดสนใจแล้ว
สอง
เฝ้าโทรมาไว้ๆรถพี่น้องอันบ่มักแม่ใหญ่ก็ซุ่มแม่น้อยนี่ก็ได้เนาะ ราคานี่ส่งฮอดบ้านบ่อันบ่ไกลติ
บ่ไก่
เพิ่นว่าบ่ไกลนี่ส่งฮอดเฮือนฮอดซ่านพุ่นล่ะพี่น้อง
เมื่อนั้นสิไปส่ง
ดึงยูยูรถ โยโยมันสายยูเนาะเอาดันดัน นี่เด้ส่วนสิได้เงินเขาบ่ได้ง่ายปานใดเด้เนาะ
ได้บ่ได้คนพอได้หลายได้200นึง
ได้200บ่เพิ่นว่าได้กำไร200ยู <laughs> ส่วนจะฮอด เอายูสายยูให้บอกกัน <laughs> ยูจังได๋ผู้นึงก็ทายให้อยู่นี่เด้ ถือคนละ100เนาะ เอายู ยูไป เปลี่ยนกันยูได้ไหมเลย เอ้าโอ้ยเฮ็ดผิดสูตรมันสั่น โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง ยามมันยากก็ยากจักหน่อยแน่เนาะยามมันง่ายก็ได้ง่ายอยู่แมันบ่ เอาอยู่ไป <laughs> ใกล้สิฮอดรถแล้วล่ะ แม่ลูกแดงๆเลย ลูกกับแม่นี่คือกัน ความสูงความเตี้ยคล้ายๆกัน สีแดงดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเจ้าของเขาเจ้าจักอยู่ไสดอก บ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวเห็นเจ้าของเพิ่นยังถามใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปห้อยเอกนี่ <coughs> ของเจ้าบ่นี่แม่นบ่
ของห้อยดาครับ
โอ้จักบาทล่ะครับครับแม่ลูกบ่
เปิดมาสักเก่านี่ครับ
เป็นแม่ลูกบ่
เป็นแม่ลูกครับ
นี่บ่ลูกเพิ่นนี่บ่ลูกเพิ่น
ครับผมนี่ลูก
โอ้เศร้า
มีใบมีหลอดครับผมทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าแม่เอฟนะจดเอฟไปเนาะ
ครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่145
ห้อยสิบห้อย150
105พุ่นเนาะลูกจักตัวเหรอ
มันก็ลูกสองครับนี่
ลูกสองนี่ตัวที่สองพุ่นเนาะ
ครับผม
ลูกกับลูกแม่
ครับ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เศร้าเก่าครับ
29,000เนาะ
ฟังบ่ผิดครับผม
เพิ่นว่าฟังบ่ผิดเด้อนี่ราคา29,000พี่น้องราคาต่อรองได้เนาะห้อยดาเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
093ครับ
093
ครับ 275
275
9541ครับ
9541ข้างในบ้านเฮาบ่นี่ข้างในบ้านเฮา
บ้านศรีสุวรรณครับผม
ศรีสุวรรณเนาะอำเภอเพ็ญพี่น้องห้อยดาเนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจแม่ลูกเพิ่นห้องไว้เศร้าเก่าพี่น้อง
เศร้าเก่าเด้อครับ
สนใจก็โทรเข้ามาต่อรองเอาอันสองแม่นของเฮาบ่นี่
อันของเพิ่นก็ครับผม
บ่คนละเจ้าเนาะ โอ้อันนี้สองแม่นี่ก็เป็นงัวแดงดีอยู่พี่น้อง ของพ่อใหญ่บัวบ่
ซื้อแล้วซื้ออีกบ่ได้บ่ แค่ไปส่งไป
มันม่านบ่นี่ ม่านบ่ทุกตัวบ่
ม่านมาทุกตัวครับ
โอ้ตัวละจักบาทอันนี้
ตัวละ 27,000 ครับ
ตัวละ 27,000 ราคาเดียวกัน
ตัวนั้น2 เดือนตัวนี้5 เดือนครับ
โอ้อันนี้ม่าน5 เดือนแล้วพี่น้อง
ต่อรองได้
ลูกแรกบ่ตัวนี้
ลูกที่สองในท้อง
ลูกสองตัวนั้นดิ
ตัวนั้นลูกที่สามในท้องครับ
เนาะตัวนั้น 27,000
ครับตัวนี้ก็ 27,000 คือกัน
ราคาเดียวกันแต่ว่าท้องมันสีแก้วกว่ากันเนาะ
ครับท้องแก้วกัน
ของหอยเอกนี่เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
080
080
609
609
07โอ้ย 0793
0793พี่น้องหอยเอกเด้อพี่น้องเด้อทางสว่างพี่น้อง ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ถึงว่าม่านนอกท้องไว้เด้อเด้
ครับ
พากินน่องรถพี่น้องเนาะเพิ่นตรวจให้เรียบร้อยแล้ว ประกันให้ท้องนี่ราคาต่อรองได้ยังมาละมื้อนี้
โอ้ยได้ของข้างมาดิครับว่าจะขาย16,500
16ว่าติ
ครับ
มันม่านบ่นี่
แม่ม่าน 4 เดือน
โอ้เพิ่นว่าม่านใน4 เดือนแล้วว่าซั่น
ตัวนี้บ่ได้มาแต่ตัวนั้นมา
ว้าย สี่ โอ้ผิดก็ลงบ่ถือตัวบ่เป็นท่าตัวนี้บ่ม่านเนาะ
ตัวนี้ประมาณ
บ่ได้ม่าน
บอกแล้ว
16,500
แม่นครับนี่
ราคา 16,500 ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ได้ครับ
เนาะ ของหอยโหลดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อครับเบอร์
098
098
440
440
0821
0821พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
นั่นน่ะตัวนั้นไม่ม่านแท้นั่น
อันนี้แม่ม่านแท้เนาะ แท้แน่นอนหัวหลุนจักบาทละห้อยเม็ดนี่ ราคามันอ่ะ 24,000ลูกแรกบ่
ห้องลูกหนึ่งเหรอครับ
ลูกหนึ่งเนาะลูกสองในท้องพี่น้องสูง104กว่าเนาะ
145
145ราคาเท่าไหร่ก็เศร้า
ฟังไว้เศร้า4,500ครับ
24,500เป็นว่ามั่นที่4 เดือนแล้วว่าสันผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาหอยมิดเบอร์ติดต่อเบอร์
084ครับ
084
9800
9800
296
296ด้วยพี่น้องเด้อโทรมาไวๆเลยเด้อนี่พี่น้อง ว่าแม่ว่าไงราคา 24,000เพิ่นว่าต่อได้อีกอยู่ดอก โทรเข้ามาเนาะหัวลุกเนาะ สูงดีพี่น้อง ลูกจักตัวละห้อยไม้ลูกเด็กตัวละ ลูกแรกมันบ่ห้อยไม้นี่ เนี่ยลูกมันแดงแดงพี่น้องมึงเด้อ พามาเบิ่งลูกมันนี่อุ้ยจะส้นได้อีหละ หันแล้วล่ะ โอ้นี่พี่น้องลูกมัน ลูกแดงแดงอยู่ ลูกแรกเพิ่นว่า แม่มันก็สูง104อยู่ ลูกมันแดงดี แต่ว่าเป็นงัวบางๆจังหน่อย ราคาเท่าไหร่ล่ะ ห้องไว้ โอ้ 37,000 แม่ลูกพี่น้องสองตัว ลูกงามๆเลยราคา 37,000 ราคางัวลูกเล็กราคาต่อรองเลยมามีโคมเดียวนี่ของเฮา เนาะ
มันมีว่าไม่นั่งเสียงงาม
เนาะบ่งามก็ผู้เงินหน่อยอยู่นั่นแหล้ว เท่าใดแม่นางนี่14นี่พี่น้องสำหรับคนเงินบ่หลาย 14,000 ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออันเงินหลายก็เอา
ก็ดังๆนิดนึง
แม่ลูกแม่น่ะเนาะมันปลาลูกมาบอกคือนมไข่เรื่องอยู่
ขาหลวงดอก
เท่าใดแล้วเนี่ย
นี่นั่น16,000
เพิ่นว่า 16,000 พี่น้องผู้ใดสน นมมันปลาลูกมันมา ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาห้อยหมายเบอร์ติดต่อเบอร์
081
081
055
055
9630
9630พี่น้องแต่ว่าแม่นั่นลูกงามนะพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาไวๆเด้อพี่น้องเด้อลูกคืออ่อนต้นดีแท้ เป็นแม่ลูก เพิ่นว่าจักบาทละราคามัน บ่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องแล้วโอ้ บ่ยายนั่นบ่ เจ้าของเพิ่นไปซื้อใบอยู่ไปเฮ็ดใบ ผมไม่ลูกบ่แล้วนี่โอ้ที่ใดเนาะ อ๋องามๆพี่น้องเท่าใดราคามัน
27,000
ชื่อ 27,000 ล่ะ
27,500
500เอาไปคาบ่ เนาะเฮ็ดเนื้อเนาะมันบ่มีลูกพี่น้อง ธรรมดาละสัตว์มันบ่มีลูกก็ต้องเอาไปซ้ำแหละมันบ่ได้ลูกเพิ่นว่ามันเปียงหญ้าว่าซั่น เนาะ
มาโดนแล้วสัตว์แล้วก็บ่ติด
โอ้เลี้ยงมาโดนแล้วสมเธอก็บ่ติดจักเทื่อ ไปเป็นเนื้อบ่เนาะ
ตัวแม่
ลี่แม่อย่างดีเฮ็ดแม่บอกได้เนาะ
เอาไปเลี้ยงเราได้หู
แม่บอกพี่น้อง 4,000 ว่าซั่นของห้อยขวัญ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061ครับ
061
379
379
0811ครับ
0811เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้องไว้ 4,000 เอาไปใส่ยาไว้
ว่าไปเลี้ยง
เนี่ยมันจะหายนิสัยดีเนาะ
นี่ใส่ดีครับบ่เป็นหยังหูครับหูบ่เป็นหยัง
เพิ่นว่าสมได้ว่าซั่น
ผมได้ครับว่า3 ปีครับ
เป็นพ่อพันธุ์หยังน่ะพันธุ์หยังอันนี้
มามั่นครับผม
เป็นบามันเนาะ
ว่าพอดีสมพี่น้องผู้ใหญ่ในพอพัน
เพิ่นว่าพอดีสมว่าซั่น
โอเคนะครับผม
ราคาหลายปานใด
ผมเปิดไป37ครับ
ราคา 37,000
ครับผม
สูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่นเนาะ
140กิโลครับ
104เนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าราคา100ความสูง104ราคาห้องไว้
ยังสีปีอยู่ครับพี่น้อง
7,000เนาะ
มันเป็นงัวเลี้ยงง่ายๆครับ
ราคานี่ต่อรองเลยของพ่อทมเด้อพี่น้องเด้อ
กินยาบุดีส่งขึ้นครับพี่น้องประกัน
เบอร์ติดต่อเบอร์
088ครับ
088
534
534
0046ครับ
0046
พี่น้องอยากเอาไปพ่อพันธุ์กะมาโทรมาได้นะครับ
พี่น้อง เนาะ
ครับผม
โทรมาได้หาพ่อทมเด้อพี่น้องเด้อ
บ้องพอดีครับผม
เพิ่นว่าบางมาจากตัวละมื้อนี่
เอามาว่า เนื้อ2ตัว ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดแล้วเนาะ
ครับบักนี่แหละครับผม
เหลือตัวนี้เนาะ
ตอนนี้13
บางนี่13บ่บักนี่
13 500
นี่พี่น้องอันนี้ก็บักเทิก
ครับพี่น้อง
เทิกเนื้อ13,500เนาะ
13,500ครับว่าเนื้อ
งัวเนื้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
พ่อพันธุ์ก็ได้ครับผมที่เป็นเนื้อก็แล้วแต่พี่น้องจะไปบ่ว่ากัน
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องสายเซิง
โอ้ยผมสายเชิง
จักบาทละ
มัน 55,000
ให้ 55,000 ตัวเดียวนี่ โอ้ สองตัว
มันขายบ่ได้ว่าซั่น
มันเป็นยังไง
มันหลุบว่าซั่น หลุบค่าไปจ้างเซิงเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
<laughs>
มันก็เงือดไหล
เนาะ มันไปเกี่ยวกันบ่กับเงินจ้างเซิง
จ้างเขาอมไปพร้อมอีก จ้างเมื่อคืนแล้วว่า
โอ้ แฮงหนักไปนะ แฮงหนักหนาไปเลย โอ้
โอ้ย บัดเลี้ยงของเขาก็บ่มีเลยเนาะ
เนาะ โอ้ 55,000 ว่าติ
ขาดทุน ขาดทุน ขาดเซิงว่าซั่น จ้าง
โอ้ย เพิ่นจะได้หลายปานใดล่ะบัด เพิ่นจะได้หลายปานใดล่ะ
60,000 ไป
60,000 บ่
ครับ
งัวเล่เด้พี่น้อง สายขุนเด้ โอ้ ขายบ่ได้ค่าเซิงว่าติ
ขายบ่ได้ค่าเซิงขึ้นแล้วว่า จังว่าจังอะไรมันค่าจ้างเด็กน้อยอมให้นี่
โอ้ งัวเล่เด้พี่น้อง งัวเถิกเล่ใหญ่ เป็นสายขุน ขุนโพนทองคำได้เด้เนาะ
ได้ครับ โพนทองคำก็ได้ ขุนเขียงบ้านเราก็ได้
บ้านเราก็ได้เนาะ แต่โพนทองคำก็ใกล้สิเจ๊งแล้วล่ะ ขุนไป
ตายแล้วเนาะ ซุมเล่
โอ้ย เล่บ่ได้ขาย บ่ออกเอเล่อยู่ไปเบิ่งเนี่ย
แม่นบ่
เขาบ่ซื้อให้ มันต่ำ 600 แหม 500 ส้น 500 ส้น เขาเจ้าบ่ซื้อได้ 500 อันนี้ขุนสิกายอยู่ดอกเนาะ กาย 600 อยู่เนาะ
กายอยู่เด้ครับ แต่ว่าเขียงบ้านเราบ่เกี่ยวนี่
บ่เกี่ยวกับ 500-600 เนาะ
บ่เกี่ยวกับ 500-600
เอาอย่างเดียว เขาจะเป็นงัวถืก ซื้อเลย
เขาจะว่างัวถืกซื้อเบิด
เขาจ่ม
ซื้อบ่อั้น
แขกบ้านเราไปว่างัวขึ้น งัวขึ้น ไปหาซื้องัวก็ได้บ่ได้ว่าซั่น แล้วก็เจ้าจ่มอยู่
เขาให้แขกบ้านเราเด้อมาเดียวนี่
บอกเขาให้แขก ไผเห็นแขกก็ให้แต่แขก
เดี๋ยวนี้มันลงแล้วครับ ให้มาเบิ่งตลาดเอา
มันขึ้นแต่โดนพุ้นเนาะ
แต่ว่าเว้าก็เว้านะ เว้าตามหลักความจริงนะ บาดนี้สิเว้าสู่ฟัง
เออ
ไปหาเบิ่งโลด หาไสก็ได้ หน้าคอกแถวบ้านนี่ถืกเบิด
บ่ คุมื้อนี่
ถ้าคันมาตลาดนี่บาดมาจ่อเบิ่งพี่น้อง
แพงเบิ่
เว้ย
โอ้ย มันแพงในตลาด
ไปแต่ค่าเซิงพี่น้องในห้อยเนาะ
โอ้ ค่าเซิงก็บวกใส่
มันบ่แพงจังได๋ อะไรจะค่าเซิงนี่
ค่าเซิงก็ยังบวกใส่อยู่
เจ้าอยู่ไส
โอ้ย
ไป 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 ไปแล้วขึ้นไป
บางว่าในห้อยบวกของค่าเซิงใส่ได้เลยพี่น้อง มันเลยแพงเนาะ
มันเลยแพง
แต่หน้าคอกบ่ถืกเนาะ บ่ได้บวกค่าเซิงเนาะ
ในห้อยไปหาถืกคือเก่า
นี่ถืกคือเก่าอยู่
โอ้ย ผู้ใดก็ว่าบ่ถืกในห้อยเนาะ มันบ่ว่าตลาด
มันแพงในตลาด เพราะว่าเขาเจ้าบวกค่าเซิงใส่เนาะบางเนาะ จักบาทละบักเถิกน้อยเฮานี่
น้อยคู่นี่ 21 ว่าซั่น
โอ้ ถืกตัวละหมื่นเนาะ โอ้ ตัวละหมื่นว่าซั่น ว่าละหัวติ ตัวละหมื่น เอามันเป็นแม่ลูกบ่ โอ้ แม่ลูกโคมละ
แม่ลูกโคมละ 21
โอ้ หันแต่แม่ลูกนี่คนละ 21,500 หันเอาแต่ลูกมันนี่เป็นโคมละ 20,000 คู่ละ 20,000 นี่พี่น้อง คู่นี่ 20,000 หันซื้อแต่เถิกนี่ หันซื้อเป็นแม่ลูกนั่นก็ซื้อเป็นตัวละโคมละ 21 เนาะ ของพ่อขี้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ 308 ยังเหรอ
087
3
946
เออ
2945
2945 เลขสุดท้ายเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามา แม่ลูก ใส่แล้วนี่ เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ เอาแม่ตัว โอ้ งามเลยเนาะ หนา หนังหนาดีพี่น้อง จักบาทราคาเพิ่น
25
25,000 นี่เนาะ ลูกบักหยังพ่อเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ เบิ่งเอาโลดเนาะ เพราะแต่ว่ามันงามแล้วก็ซื้อมันโลดพี่น้อง ราคา 25,000 ราคาฮ้องไว้ต่อรองได้เนาะ นี่พี่น้อง บักเถิกนั่นเด้บัดนี้
29,500
29,500 รูปหล่อ ลูกบักหยังนี่ พอดีเด้เนาะ เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เนาะ เซิงเป็นบ่นี่
เซิงเป็นอะไร
เพิ่นว่าเซิงเป็นอะดิ
เป็นซ้ำมันกับเจ้าของ
เนาะ เจ้าของก็พอซ้ำนั่นติ
ก็สิเซิงเป็นนั่นล่ะ
เนาะ เซิงเป็นอยู่ดอกเพิ่นว่า เท่าใดราคานี่
29,500
29,500 ฮ้องไว้ต่อรองเอาพี่น้อง ของห้อย
ห้อยวน
ห้อยวน เบอร์ติดต่อเบอร์
085
085
643
643
5887
5887 พี่น้อง พ่อพันธุ์ก็ได้พี่น้อง หรือว่าแม่นางก็ดี โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำกันอีก ลุกไปมันลุกรถลุกรถตลาด มันบ่อายอยากอายดอก ถ้าเจ้าสิซื้อมาเท่าไหร่ข้อยก็บ่ฮู้จักนำ
ว่าสิได้สิเอาพระบัด
ก็สิซื้อไปค้าไปขายคือกัน จักข้อยสิได้ส่ำใด มันก็มีแต่ได้ห้อย
จักบาทละ จักบาทละ
เฮาก็รู้
2,900 พม่าขายได้บ่ล่ะ
เฮาก็ผ่อนผันไปโลด
เออ
จักขาดบ่ขาดลูกก็บ่รู้ เพราะว่าบ่ได้ไปซื้อไปสีดำ
20 บาท สิซื้อ 20 บาทนี่
บูชานี่
บูชา 20 บาท
ไป
ไปหาเฮ็ดแล้ว มันบ่แม่นแนว
โอ้ย หยอกกันไปซื้อนี่นะ
โอ้ย เจ๊เจ้าก็บอกไปเนาะ
บ่
ไม่อยากมาบอกนี่
เออ เออ ไปขายดอกไม้ไปฆ่าเราได้ติ
ไปสิตายสิ
ต่อว่าคนนึงต่อพระนี่
จักบาทละเพิ่นว่า
3,000 กับ 2,900 ครับ
โอ้ ค่ากันอยู่ร้อยเดียว
แม่น
มันยังสิได้เฮ็ด
ซื้อ 3,000
ผู้ซื้อน่ะซื้อ 3,000 บ่
ลด
ลด ลด ลด
คันบ่ขาดทุนผมขายแล้ว
พม่ากับไทยเจอกันแล้วบัดนี้พี่น้อง
ตลาด คันแกมาแต่บ้านขาดทุนบ่ว่าดอก
เออ
อยู่ไสมันก็ขาดคือเก่า พอมัน
เออ ต้องเข้าไปแยกด้วย ตัดสินด้วย เอาไปชก ชกว่าซั่นเนอะ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้กัน
ให้ 25
เขาไปชกแล้วมันเจ้าแยกชกว่าซั่น
อาจจะเสียไว้ตายยังเลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง
เออ
ตายแล้วเป้าเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เอาใส่ใจเจ้านี่ 20,000
นั่นดิ 3,000 ละ เอา
ชก
ชก ชก ชก
ที่เหลือสี่ใส่เอา
โอ้ย ตายซื้อบัตร บางว่าเนี่ย
14,500
นี่ 14,500 น้อยเนาะ นี่
อยู่หน้าคอกเจ๊น้อยก็สิไปซื้อเขานำ 11 12
บ่ ถ้าอยู่บ่ให้ 8,000
คือ
เนาะ เพิ่นว่าอีน่ะ นี่ ฮะ เป็นไดมื้อนี่หมานอยู่บ่
งัวบ่ได้ขายจักตัว
คือบ่ได้ขาย
มันแพงตัว
งัวแพงบ่ แน่ ไผแต่ว่าแต่งัวถูกบ่ เขาเจ้าว่าแพงผู้เดียว
ซื้อแพงเนาะ
โอ้ ซื้อมาแพง
ซื้อเพิ่นนึงแพงโล ไทบ้านมา
เนาะ ไทบ้านเนาะ
เคียงก็ซื้อให้ขึ้นอีกคือเก่า
เคียงก็สิให้
แต่นี่ตัวไทบ้านเจ้า อี
อีตนไทบ้านเนี่ย เกี่ยวหญ้างอมๆ อยู่เนาะ
ตนก็เจ้าตัว
เขียงเขาก็สิดันให้อยู่เนาะ
ดัน ผมดันอยู่แล้ว
เออ เขียงบ้านเราเพิ่นดันให้อยู่
ได้สเปคผม ผมดันเบิดเลย ยัง 24,500
นี่เห็นบ่น่ะ มีบ่รุ่นนี่
ได้ล่ะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ เพิ่นว่าไปดันมา
จ่อยไปบ่ มันเฮ็ดบ่ได้ ลูกบ่ขาย
โอ้ โอ้ย มันจ่อยมากบ่ได้เนาะ นี่ขายดีพี่น้อง เขาเจ้าขายดี งัวเนื้อขายดีอยู่ พวกงัวเนื้อ งัวเขียง งัวอันนี้ขายดี แต่ว่าอันงัวเลี้ยงบ่ค่อยได้ออกพี่น้อง งัวเลี้ยงขายยากจักหน่อย แต่ว่างัวเลี้ยงสรุปแล้วว่าขายดี ขายดีตลอด ราคาก็บ่อย่างธรรมดาแหละพี่น้อง
ได้เงิน 200
ราคาก็ราคาตลาดนี่แหละ ซ้ำไปกันได้มาได้นี่แหละ